สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะสาธิตวิธีการเตรียมปูแสมในการทำปูเค็มนะคะ วันนี้เราซื้อมาในปริมาณครึ่งกิโลกรัมหรือ ห้าร้อย กรัมนะคะ อ่ะ ปูอันนี้เป็นปูตัวผู้นะคะ ตะปิ้งจะแหลมๆแบบนี้นะ อ่ะ ตัวเขาจะมีโคลนเกาะอยู่นะคะ อันนี้ยังยังไม่ได้ล้าง แค่ปล่อยน้ำไหลผ่านไปก่อน อันนี้จะเป็นปูตัวเมียค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ปิ้งเขาจะป้านใหญ่แบบนี้นะคะ บางตัวก็จะมีไข่ อ่ะ เราจะมาเทียบกันให้เห็น ชัดๆนะคะ มีปูตัวผู้จะแหลมแหลม ปูตัวเมียจะป้านๆนะคะ อ่ะ ด้านหลังกระดองก็จะคล้ายๆกันแบบนี้ ปูแสมเนี่ยเป็นปูป่าชายเลนนะคะ และเปลือกปูเนี่ยค่อนข้างจะมีรูพุน นะคะ ตัวเขาเนี่ยจะมีโคลนดิน เกาะอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเวลาล้างเนี่ย เราต้องล้าง ด้วยน้ำไหลผ่านนะคะ ค่อยๆแปรงออกไป เศษดิน เศษโคลนต่างๆ จะติดตามข้อพับตามซอกแบบนี้นะคะ ตรงกล้ามเนี่ยจะเยอะมาก และตามซอกขา ก็จะเยอะ บริเวณเตาปิ้งก็ต้องถูให้สะอาดนะคะ เพราะ เป็นแหล่ง เก็บเชื้อโรคได้ดี ถ้าเราทำความสะอาดดีการรับประทานอาหารของเราก็จะเป็นไปตามสุข ถูกสุขลักษณะนะคะ ไม่ท้องเสียง่าย ผัดให้สะอาดนะคะ ตามซอกขากล้าม แต่ปิ้งนี่ก็ต้องแงะออกมาทำความสะอาดด้วยเหมือนกัน นะคะ ขอย้ำนะคะ น้ำต้องไหลผ่าน ผัดให้สะอาดเลย ต่อไปจะเป็น ขั้นตอนการดองนะคะ อันนี้เราจะใช้น้ำสะอาดประมาณปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ถึง หกร้อย มิลลิลิตร แล้วเราก็จะใช้ดอกเกลือ สองช้อนโต๊ะ พูนๆแบบนี้นะคะ ที่ใช้ดอกเกลือเพราะว่าเวลาดองแล้วเนี่ยเนื้อสัตว์นะจะติดปลายหวาน ได้ดีกว่า รสชาติจะกลมกล่อมนะคะ คุณจะใช้เกลือเม็ดหรือเกลือป่นก็ได้ แต่ขอย้ำว่าเป็นเกลือสมุทรดีที่สุดค่ะ เสร็จแล้วก็นำปูมาจัดเรียงนะคะ ให้เต็ม เรียงเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ถึงจะนำมาใช้ได้ ถ้าบางคนรีบก็จะนำเกลือป่น หรือดอกเกลือมาคลุกเคล้าปูแบบแห้งๆได้เลยค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเค็มแรงนะแล้วก็ไม่นวลนะคะ จะไม่กลมกล่อม สำหรับคนที่รีบก็ใช้สักวิธีนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ปูของเราก็พร้อมที่จะนำไปทำเมนูต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลน เป็นตำ เป็นยำ ก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะไปทำอาหาร รักนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ